ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป
เอเสเคียล สี่สิบเจ็ด ข้อที่เก้า แม่น้ำนั้นไปถึงที่ไหนสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กันเป็นฝูงก็จะมีชีวิตอยู่ได้ และที่นั่นจะมีปลามากมาย เพราะว่าแม่น้ำนี้ไปถึงที่ไหนก็จะทำน้ำให้จืด แม่น้ำไปถึงไหนทุกสิ่งก็มีชีวิตอยู่ได้ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก เอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด สิบสอง แต่ส่วนที่เป็นบึงและหนองน้ำจะไม่จืด ต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลือ ตามสองฝั่งของแม่น้ำจะมีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารปลูกไว้ ใบของมันจะไม่เหี่ยว และผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ๆทุกๆเดือน เพราะว่าน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการ ผลไม้นั้นใช้เป็นอาหาร และใบก็รักษาโรค
การนั้นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ว่าให้เราที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าแม่น้ำนั้นหมายถึงพระวิญญาณแม่น้ำของพระเจ้าไหลไปที่ใดเราจะเห็นความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น เราต้องเชื่อเรื่องพระวิญญาณเราต้องเชื่อเรื่องฤทธิเดชพระวิญญาณของประทานของพระวิญญาณผลของพระวิญญาณนี่คือพระกิตติคุณที่ผ่านองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระเยซูก็บอกเรากำชับเราว่าเราต้องรับพระสัญญาในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ข้อที่แปดแล้วก็กิจการบทที่สองเราก็ทราบดีตั้งแต่ข้อที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปและตั้งแต่กิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อสี่นะเราก็เห็นชัดเจนว่านี่คือยุคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ยุคของพระเยซูพระองค์ได้ทรงทำพระราชกิจของพระองค์เรียบร้อย ที่กางเขนนั้นพระองค์ได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อรับคำสาปแช่งเพื่อจะยกบาปและให้ความรอดกับมนุษย์โดยการที่พระองค์ตายบนไม้กางเขนที่มีการแลกเปลี่ยนอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือพระราชกิจของพระเยซูคริสต์พระองค์มาตายไถ่บาปมนุษย์และพระองค์ได้ทรงให้ความรอดกับมนุษย์ความรอดหมายถึงการที่เรารอดจากบึงไฟนรกแล้วก็รอดจากผีมารซาตานโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นความรอดมาเป็นแพ็กเกจตามที่บอกนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้พระองค์ก็กำชับว่าเป็นยุคที่พระวิญญาณทำงานในมนุษย์ทำงานในโลกนี้อย่างไม่ธรรมดาก็อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่มีพระวิญญาณอยู่ในโลกนี้มารซาตานจะอาละวาดหนักกว่านี้คนที่อยู่ในโลกนี้ตกระกำลำบาก นะคะสิ่งที่มารซาตานทำอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะว่าอะไรพระวิญญาณของพระเจ้ายังอยู่ในโลกนี้อยู่กับผู้เชื่อและทำงานอยู่ท่ามกลางเราก็ขอให้เราที่จะให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ให้พระวิญญาณทรงนำเรา นะคะถ้าพระวิญญาณทรงนำเราแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหามากมายพระวิญญาณเอาอยู่ทุกงานพระวิญญาณจัดการสิ่งสารพัดต่างๆได้ เมื่อเราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ถ้าใครก็แล้วแต่ดูถูกพระวิญญาณพระองค์อภัยให้ไม่ได้นะคะต้องระวังเราจะไม่เป็นคนที่เยาะเย้ยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูบอกว่าทำกับพระองค์หรือดูถูกพระองค์เนี่ยพระองค์ยังให้โอกาสนะพระองค์อภัยนะพระองค์มาสายอภัยแต่พระวิญญาณเนี่ยมาสายพระเดชนะคะเราต้องระมัดระวังนะคะให้เราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าเอาชีวิตของเราไปทำในสิ่งที่ชั่วร้ายเพราะว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าใครก็แล้วแต่ที่ต่อสู้ต่อต้านกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีใครเอาชนะ เอเมนเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะคะให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเคลื่อนไหวและเมื่อเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณด้วยหัวใจของเราด้วยท่าทีของเราหัวใจของเรานี้แหละเราเคลื่อนไปโดยความเชื่อถ้าหัวใจของเราไม่เปิดก็คือไม่เชื่อในเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะไม่ได้รับแม้ว่าพระองค์จะปกคลุมแม้ว่าพระองค์จะอยู่กับเราเหมือนว่าให้พระองค์อยู่เฉยๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ตอบสนองไม่ได้มีความเชื่อโดยหัวใจของเราตามที่บอกนั่นแหละว่าเงินของเราเนี่ยถ้าเงินซื้อได้ก็คือทุกอย่างราคาถูกเงินซื้อชีวิตไม่ได้นะคะแต่พระวิญญาณเราเอาเงินซื้อพระองค์ไม่ได้ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์ทำได้มากกว่าเงินของคุณทำได้มากกว่าสิ่งที่เรามีในโลกนี้เพราะว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นของราคาถูก เป็นของที่พระเจ้าบอกให้เราทราบว่าในปัญญาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ และพูดหนักไปกว่านั้นอนิจจังนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเท่านั้นไม่อนิจจังฤทธิเดชของพระเจ้าก็ไม่อนิจจังเพราะฉะนั้นเราใส่ใจสนใจไปกับพระวิญญาณให้พระวิญญาณทรงนำเราด้วยเราจะกลายเป็นคนฉลาดดูเหมือนว่าเราไม่มีอะไรแต่เราเป็นคนมีอะไรเพราะฉะนั้นคนที่มีฤทธิเดชที่จะช่วยคนที่ถูกมารซาตานครอบงำ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าให้เราที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราเชื่อเรื่องฤทธิเดชหมายถึงเราเชื่อเรื่องความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเพราะว่าพระวิญญาณไม่ได้ให้สิ่งแย่กับเราพระวิญญาณในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่สองก็บอกกับเราชัดเจนว่าปกคลุมแล้วเมื่อพระวิญญาณเคลื่อนนะคะพระบิดาก็ปล่อยถ้อยคำออกมาแล้วพระวิญญาณทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น มันการมาของพระเยซูก็เกิดโดยฤทธิเดชพระวิญญาณ การที่พระองค์ดำเนินชีวิตในโลกนี้ทำพระราชกิจพระวิญญาณก็ทรงนำถ้าเราไปอ่านมัทธิวบทที่สี่ และเมื่อพระองค์เผชิญกับมารซาตานพระองค์ก็เต็มล้นแล้วก็เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณโปรดทราบเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหยิ่งกับพระวิญญาณขนาดพระเยซูต้องให้พระวิญญาณทรงนำในการทำพระราชกิจนะคะ แล้วไม่พอเมื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขนพระวิญญาณนี่แหละนำให้พระองค์เผชิญกับเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายได้แล้วก็ทำตามแผนงานของพระเจ้าได้สำเร็จถ้าเราไม่มีพระวิญญาณเราไม่สามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เราไม่สามารถที่อยู่ในเป้าประสงค์ของพระเจ้าได้เราก็จะอยู่ตกเป็นเป้าหมายของซาตานแล้วก็ตกเป็นเป้า <laughs> เนื้อหนังกิเลสตัณหาแล้วก็เรื่องเอ่อของโลกเพราะฉะนั้นพระวิญญาณอยู่ท่ามกลางเราให้เราให้เกียรติพระองค์สูงสุดเพราะฉะนั้นคริสเตียนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องฤทธิเดชไม่ได้เชื่อเรื่องพระวิญญาณเราเสียเปรียบนะคะ เราขาดทุน <laughs> การเชื่อของเราแค่รอดแต่แล้วเราเผชิญเจอมารซาตานมารซาตานก็ไล่ล่าแล้วก็เล่นงานเราหัวปักหัวปั๊มผีมารบกวนก็ไม่กล้าขับผีกล้าขับแบบเหยาะๆแยะๆยึกยึกยักยักไม่กล้าใช้สิทธิอำนาจ เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องฤทธิเดชเขาไม่เชื่อเรื่องพระวิญญาณ ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเป็นเรื่องที่เราก็เสียเวลา เพราะนั้นพระเจ้าไม่อยากให้เราอยู่ในโลกนี้เราก็ยังถูกมารซาตานเล่นงานเราอยู่คนที่ฉลาดก็คือเราต้องทราบว่าใครอยู่กับเราพระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ในเราและเมื่อพระวิญญาณทรงนำเรามันก็จะมีเรื่องที่แม้ว่าเราจะเจอความยากลำบากเจอภัยพิบัติเจอนะคะมารซาตานพยายามที่จะวนๆเวียนเวียนมาลุมมาตุ้มเราแต่เราจะชนะเพราะว่าผู้ที่ชนะโลกอยู่ในเราเชื่อให้ถูกต้องนะคะนี่คือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เราไม่ได้เป็นคนวิเศษอะไรแต่เนื่องจากว่าเราเป็นลูกมันก็มีเรื่องธรรมดาที่เราจะใช้สิทธิอำนาจได้เพราะพระเจ้าให้มรดกกับเราพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเรานั่นเองนี่คือการที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ยุคของพระวิญญาณเราต้องเปิดใจกับพระวิญญาณถ้าเราไม่เปิดใจกับพระวิญญาณช่วยไม่ได้จริงๆขอพระเจ้าให้เราเข้าใจในเรื่องพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ที่มาถึงเรา เราต้องให้พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยนะคะเปิดเผยสำแดงน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าจะทำให้เราไปต่อได้เชื่อมต่อกับพระวิญญาณเราก็ไหลต่อไปได้เมื่อไปกับพระวิญญาณเราจะปลอดภัย บางคนเนี่ยไม่ให้เกียรติพระวิญญาณแต่พระวิญญาณพูดอะไรก็ไม่ฟังพระวิญญาณใช้ใครมาเตือนมาบอกมาสอนก็เราก็ไม่ใส่ใจเราทำตามโลกกลัวแต่โลกไม่ยอมรับเรา บางคนทำตามมนุษย์บางคนไม่ได้ทำตามมนุษย์แต่ทำตามกิเลสตัณหาของเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่สนใจไม่ใส่ใจพูดตรงๆก็คือเขาไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อพระเจ้าถ้าเชื่อพระเจ้าการที่เราเชื่อพระเจ้าและไม่รักพระเจ้าเนี่ยผลก็แตกต่างกัน เชื่อเฉยๆ กับเชื่อแล้วรักพระเจ้า แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าก็มีผลที่แตกต่าง เอเมนเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณแม่น้ำของพระเจ้าทำให้มีชีวิตทำให้มีชีวาไม่ใช่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวาแตกต่างกันนะแล้วก็มีชีวิตแล้วก็มีชีวาแล้วก็เคลื่อนไปอีกระดับหนึ่งไหลไปอีกระดับหนึ่งนั่นก็คืออุดมสมบูรณ์ ถ้าเราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราให้พระวิญญาณทรงนำเราและให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ฉันเชื่อเหลือเกินว่าพระวิญญาณจะนำท่านแม้ว่าท่านเจอหุบเขาเงามัจจุราชท่านจะผ่านท่านจะเผชิญภัยได้ท่านจะทะลุทะลวงได้จนไปถึงทุ่งกว้างใหญ่เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะแม้ข้าพระองค์เจอหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอันตรายใดๆ แล้วก็พระเจ้าก็นำข้าพเจ้าไปในทุ่งกว้าง และก็นำไปในที่ทุ่งหญ้าเขียวสด ถ้าพระวิญญาณนำจะนำแบบนั้นแหละ ถ้าเราอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้าทำตามแผนการของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือพระคำของพระเจ้านี่แหละ นะไม่ใช่ว่าใครอ่านแล้วก็ได้ยินได้ฟังพระคำแล้วก็จะเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ง่ายๆถ้าไม่มีพระวิญญาณแต่พระวิญญาณอยู่กับเราเราจะหิวกระหายทำตามพระคำได้มีกำลังในการอธิษฐานได้มีกำลังในการรับใช้เราจึงสังเกตดูซิว่าถ้าเราทำบาปถ้าเราติดบ่วงมารเนี่ยเราจะลุกขึ้นไม่ได้เราก็จะไปไม่ได้เหมือนหนูติดกาว หนูมันเร็วไหมไปเร็วด้วยเคลื่อนเร็วด้วย พะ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 นะ นะแต่พอมันวิ่งไปติดกาวเท่านั้นแหละมันไปไม่รอดพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าต้องการให้เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อเราจะไปเร็วแล้วก็เพื่อเราจะทะลุทะลวงพระเจ้าต้องการให้เราอยู่ในโลกนี้มีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่คริสเตียนต้องไวกับพระเจ้าไวต่อเสียงพระเจ้าอย่าไปไวต่อโลกไวต่อบาปไวต่อการงานเนื้อหนังโลกเขาให้อะไรเราก็เปิดรับแต่ว่าเมื่อพระวิญญาณเคลื่อนเราไม่ได้ตอบสนองนะคะเพราะนั้นการที่เรามีพระวิญญาณเป็นใหญ่ในเราแล้วก็เราให้น้ำหนักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเราจะเห็นว่าชีวิตของเราจะเจออะไรก็แล้วแต่เราจะมีพลังเราจะชนะเราจะมีอำนาจเราจะมีชัยชนะเหนือเชื้อโรคเหนือแบคทีเรียที่โจมตีร่างกายของเราเหนือความอ่อนแอเหนือปัญหาเหนืออุปสรรคต่างๆมันจะมากี่ทิศเราก็จะชนะ ถ้าเราตระหนักเรื่องนะคะการที่เรามีพระวิญญาณการที่เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในเราให้คุณสมจิตอ่านหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่นะคะ
ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก
เราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้าตอนนี้ เราไม่ได้ใหญ่แต่พระเจ้าเป็นใหญ่อยู่ในเรา ชีวิตจึงมีพลังไงคะ ปัญหาเยอะไหมโอ้ย <laughs> ฟังคำว่าโอ้ยนะเยอะแต่ทำไมคนเหล่านั้นเขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ทำไมเขาผ่านได้ทำไมเขาไม่สิ้นหวังทำไมเขายังไปต่อกับพระเจ้าทำไมเขามีพลังก็เพราะวิญญาณอยู่กับคนนั้นแหละบางทีฉันได้มีโอกาสฟังพี่น้องเล่าปัญหาของเขาโอ้ยนะ พระเจ้าอยู่กับเขาจริงๆ เขาผ่านปัญหาต่างๆเขาผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะเขาไม่กลัวด้วยเขายังติดตามพระเจ้าบางคนนะคะถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคุณนะคะ คุณจะไปต่อกับพระเจ้าไม่ได้หรอก จะไปกับโลกทันที จะไปกับบาปทันที จะไปกับมารทันที เพราะว่ากิเลสตัณหาเรา มันจะทำงานหนัก ผีก็จะทำงานหนัก มันบวกเข้ากัน อย่าลืมนะคะ ฉันเคยสอนเรื่องนี้ก็คือมิติของมนุษย์กับมิติวิญญาณชั่ว ถ้ามันบวกกันนะคะ ไปใหญ่เลย เคลื่อนต่ำอย่างเดียวไม่เคยเคลื่อนสูงได้ แต่ถ้าเราเลือกการติดตามพระเจ้าหรือว่าการเคลื่อนในมิติสวรรค์เนี่ย แม้ว่าเราจะเจอปัญหา เราก็จะชนะผีชนะบาปด้วย เราจะกลายเป็นคนฉลาดเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนที่ฉลาดคือคนตอบสนองพระเจ้าเร็ว ตอบสนองพระคำเร็ว ตอบสนองงานรับใช้เร็ว ตอบสนองพระวิญญาณนั่นแหละ พระวิญญาณเปิดตาเขาไง เหมือนคนใช้กับเอลีชา เอลีชานี่เห็นแล้วว่าทูตสวรรค์หรือว่ากองทัพของพระเจ้าเนี่ยมาห้อมล้อมเหมือนกันไม่ใช่แต่ศัตรู แต่คนใช้ที่ไปกับเขาเนี่ยไม่เห็นเห็นแต่ศัตรู เห็นแต่บาปเห็นแต่มารแต่ไม่เคยเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องให้พระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณ เราจึงไม่อ่านพระคำของพระเจ้าเราวิเคราะห์แบบสติปัญญาของเรา ต้องอาศัยพระวิญญาณของพระเจ้าเปิดเผยสำแดง ทุกครั้งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้า พระวิญญาณเป็นผู้เขียน พระวิญญาณจึงเปิดเผยให้กับเรา ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณในการที่จะอ่านแล้วก็เราจะไม่ได้รับการเปิดเผย พระคำของพระเจ้าจะถูกบล็อกไว้เหมือนเดิม เรารู้ก็รู้แบบคนที่มีสติปัญญาของโลกไปวิเคราะห์ตามโลกนะคะ เพราะนั้นเราจึงต้องอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา จะเห็นหลายคนนะโอ้โหเขียนหนังสือพูดถึงพระคัมภีร์ไบเบิลแต่เข้าใจผิด เพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้เขียนแล้วคุณไปแปลเองมันไม่จบหรอกแล้วก็แปลผิดด้วย ตีความหมายก็ผิดตีความหมายทีไรก็ตีแต่เรื่องของโลกความรู้แบบโลกวิเคราะห์แบบโลกนะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจในการเคลื่อนไปกับพระสิริเราจำเป็นมากที่พระวิญญาณจะช่วยเราจริงๆถ้าพระวิญญาณเปิดเผยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเป็นเรื่องที่เป็นจริงด้วย เพราะฉะนั้นหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่เนี่ยเราต้องเชื่อให้ได้เราต้องเชื่อให้ได้ เราต้องมั่นใจเราต้องตระหนักว่าใครอยู่กับเรา ถ้าผีอยู่กับเรามันจะพาเราไปทำบาปถ้าผีอยู่กับเรามันจะพาเราทำตามโลกทำตามเนื้อหนังกิเลสตัณหาราคะทำตามมันนั่นแหละ <laughs> ทำตามมันแต่ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราพระวิญญาณอยู่กับเราพระองค์จะให้พลังเรามีชัยชนะเหนืออำนาจแห่งความมืด มีชัยชนะบาปมีชัยชนะเหนือสิ่งชั่วร้ายมีพระเจ้ามีชีวิตที่บังเกิดใหม่ไงคะสิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ต้องถามว่าไอ้ที่เรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยเรามีชีวิตใหม่หรือเปล่าเราให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ไหมบางคนอาจจะเกิดแล้วแต่ว่าเราก็เอาเนื้อหนังเป็นใหญ่แต่เราไม่ได้ให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ไม่ยอมที่จะให้พระเจ้าสร้างเราสอนเรา เราไม่มีชีวิตที่จะเลือกการเปิดใจต่อการสร้างของพระเจ้า ฟังแล้วฟังเล่า ฟังทะลุหูซ้ายไปหูขวาไม่มีประโยชน์ไร้ค่า ถ้าเรามีพระวิญญาณนะพระวิญญาณจะเป็นใหญ่ แล้วเราเปิดใจให้พระวิญญาณเป็นผู้นำเราชีวิตแบบพระเจ้าชีวิตนิรันดร์ก็จะทำงานตั้งแต่ในโลกนี้ ไม่ใช่ว่าชีวิตนิรันดร์เนี่ยตายแล้วถึงได้รับตายแล้วถึงก็เรียกว่าชีวิตนิรันดร์พอต้อนรับพระเยซูปุ๊บปั๊บนะเราก็มีชีวิตนิรันดร์ทันที เราก็ใช้ชีวิตนิรันดร์เบิกชีวิตนิรันดร์มาใช้เลย ก็คือเรามีพระวิญญาณนิรันดร์ไงพระวิญญาณไม่ตายนะคะเนื้อหนังเราตายแต่พระวิญญาณไม่ตายพระวิญญาณนี้แหละจะนำเราในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้อย่างเหนือธรรมชาติ เอเมน โมเสสเนี่ยต่อสู้กับฟาโรห์ด้วยสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้ใช้ไม้เท้าเป็นอุปกรณ์ เมื่อไปเจอพวกเล่นไสยศาสตร์หรือว่าผีในเมืองนั้นในประเทศนั้นโมเสสได้ไม้เท้าอยู่ในมือนี่แหละที่พระเจ้าให้กับเขานี่แหละหมายถึงสิทธิอำนาจฤทธิเดชที่พระเจ้าให้ มาดู ไม้เท้าของโมเสสนี่กลายเป็นงูแล้วก็กลืนงูอียิปต์ <laughs> ถ้าใครอ่านพระคัมภีร์เราก็จะตื่นเต้นนะถ้าไม่อ่านก็ไปดูบัญญัติสิบประการจะชัดเจน เล็งถึงอะไรทำไมงูที่แขวนไว้เมื่อมาถึงถิ่นทุรกันดารหรือว่ามาถึงถิ่นหนึ่งที่ว่าคนเจ็บป่วย แค่ไปดูงูที่แขวนไว้ก็หาย งูนั้นกลืนกินงู <laughs> หมายถึงพระเยซูคริสต์กลืนกินงูงูตัวนั้นคืองูของแห่งความบาป งูแห่งโรคภัยไข้เจ็บพระเยซูทำลายอาณาเขตของมาร ให้กับเรา ไม่ให้มันมาทำลายชีวิตของเราได้ไม่ให้บาปทำลายเราได้ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาทำลายเราได้มันเข้ามาเมื่อไหร่ในพระนามพระเยซู เราขนาบขับไล่ไม่ให้มันมาครอบครองไม่ให้มันขยายอาณาเขต โรคภัยไข้เจ็บเราจะสังเกตเขาเรียกว่าเรื้อรัง ถ้าเป็นแป๊บเดียวถ้าเราไวที่จะจัดการกับโรคนั้นเราก็จะหายได้ แต่ถ้าเราไม่หายพระนามของพระเยซูจะไล่มันออกไปและก็จะไม่ให้มันอยู่ในร่างกายของเราในอาณาเขตของเราให้เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ไม้เท้าที่เป็นงูนั้นน่ะกลืนกินงูอียิปต์ก็คือพระเยซูคริสต์ทำลายอาณาเขตของมาร พระเยซูกลืนกินงูกินความบาปของเรากินโรคภัยไข้เจ็บของเรา เราจึงเห็นคบเพลิงที่อยู่ในโลโก้ของสาธารณสุข งูเราก็มีคบเพลิงนั่นเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นงูที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่รักษาโรค ไม่ใช่งูทุกตัวเป็นซาตานนะคะ เราเห็นงูคบเพลิง งูเล็กๆ เกี่ยวข้องกับการรักษาโรค เกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูกลืนกินโรคภัยไข้เจ็บกินความบาปของมนุษย์กินเชื้อโรค เพราะฉะนั้นถ้าเรามองพระเยซู ถ้าเราอาศัยฤทธิเดชพระเยซู ถ้าเราอาศัยพระนามของพระเยซู ผู้ที่เป็นใหญ่อยู่ในเรา เราจะรับการรักษา เราจะรับการยกโทษบาป เราจะรับการปลดปล่อย มารซาตานไม่สามารถที่จะมาขยายเขตในร่างกายของเรามานะให้เชื้อโรคขยายต่อไปได้ เราสามารถที่จะทำลายอำนาจของศัตรูได้ ถ้าเราเชื่อแบบนี้เราจะได้เห็นแบบนี้ด้วย เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะรักษาโรคคนนั้น เพราะนั้นเวลาไปอธิษฐานเผื่อใครต้องถามเขาด้วยเขามีความเชื่อไหม ถ้าเขามีความเชื่อเราก็เชื่อเขาก็เชื่อวางมือเท่านั้นแหละ หาย สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นความเชื่อสำคัญนะ ถ้าความเชื่อเราไม่ทำงาน เรามีสิทธิ์ตายได้ ทั้งตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บทั้งตายด้วยความบาปนั่นแหละ แม้แต่เป็นคริสเตียน เราต้องไปพัฒนาความเชื่อ เราต้องรักษาความเชื่อของเรา เอเมน นะ ถ้าพระเจ้าพูดนะ เชื่อเถอะเป็นเรื่องจริง เราไม่ต้องหยิ่งกับพระคำ เราไม่ต้องหยิ่งกับพระเจ้าหรอก เพราะว่าโลกนี้เป็นของพระเจ้า ฉันจะบอกให้ เพราะฉะนั้น เอเสเคียนเนี่ยนะคะ ทำให้เราทราบว่าพระคำของพระเจ้าเป็นจริง พระคำของพระเจ้ายิ่งใหญ่ งูในโลกนี้ความหมายฝ่ายวิญญาณมันมีสองงู งูที่เล็งถึงการรักษาโรคเล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในสถานที่โรงพยาบาลต่างๆโลโก้ ถ้าเราไปโรงพยาบาลเราจะเห็น อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคลื่อนโดยฝ่ายวิญญาณ เราจะเห็นชัยชนะ เอเสเคียลก็พูดถึงให้เราอยู่ในการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นไปพระวิญญาณอยู่กับเรานะคะ เราจะไม่เป็นคริสเตียนอุ่นๆ เราจะไม่เป็นคริสเตียนเคลื่อนช้า คริสเตียนอุ่นๆ หมายถึงคริสเตียนขี้เกียจฝ่ายวิญญาณ คือเราจะมีวิญญาณขี้เกียจ เราจะไปต่อไม่ได้ เราจะเชื่อฟังพระเจ้าก็ไม่ได้ เราจะอธิษฐานก็ไม่ได้ แต่เราจะทำบาปได้ เราจะทำตามเนื้อหนังได้ เราจะทำตามโลกได้ และถ้าพูดเรื่องพระเจ้า ถ้าเอาจริงๆแล้ว คนเหล่านั้นก็จะเบื่อ เบื่อพระคำ เบื่อคนที่เทศนาที่ไปโดนใจเขา แล้วเขาก็จะเบื่อ เพราะว่าอะไรคะ เขาไม่มีกำลัง เขาไม่มีฤทธิ์เดชนะ ผีครอบงำ วิญญาณชั่วครอบงำ จนเขาอยากที่จะไปทำบาป จนพระเยซูเนี่ยพูดกับยูดาสอิสคาริโอต บอกว่ายังไงยังไงเขาก็ไม่กลับใจ พระเยซูเลยบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำ ถ้าคุณอยากจะทำบาปจนตายก็รีบทำ ถ้าอยากจะเป็นเครื่องมือของผีก็ไปทำให้มันสะใจซะ และพระเจ้าก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเขาเรียกว่าแผนซ้อนแผน จริงๆพระเจ้าใช้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยูดาสไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเป็นลูกของพระเจ้าด้วยกัน ถ้าคนกลับใจนะผีสิงไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง เมื่อพระวิญญาณอยู่กับเราเราต้องนะตัดสินใจที่จะให้พระวิญญาณเคลื่อนไหวในเราแล้วก็ตอบสนองพระวิญญาณขอพระวิญญาณเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณคริสเตียนที่เป็นแต่อุ่นๆพระเจ้าจะคลาย อย่าคิดว่าคุณมาโบสถ์ไม่ได้คุณเลือกเองนะบางทีเนี่ยพระเจ้าคลายฉันจะพูดความจริงบางทีเนี่ยศิษยาภิบาลของท่านหัวหน้าเซลล์ของท่านหรือพี่น้องคริสเตียนรักท่านโจนพยายามที่จะวิ่งตามพยายามที่จะสอนพยายามที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณเลือกพระเจ้าแต่คุณเลือกไม่ได้เพราะว่าอะไรบางทีเราไม่รู้ หัวหน้าเซลล์ก็ไม่รู้ศิษยาภิบาลของท่านก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าคายออกแล้วเพราะท่านไม่เคยตอบสนอง น้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าถ้าพระเจ้าคายมนุษย์คนไหนก็ช่วยคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือตัวเอง นะเหมือนนักทูตแบ่งปันเนี่ยความเต็มใจ นะสำคัญมากเราเต็มใจให้พระเจ้านำเราไหมเราเต็มใจให้พระเจ้าสร้างเราไหมเราเต็มใจที่จะไปต่อไหม หรือเราจะไปกับผีหรือเราจะไปกับบาปหรือเราจะไปกับโลก พระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นแต่อุ่นๆเพราะว่านั้นคือสถานที่ที่เรากำลังเคลื่อนต่ำ คริสเตียนแบบยุ่งเหยิง เป็นคริสเตียนแต่อุ่นๆเป็นคริสเตียนขี้เกียจฝ่ายวิญญาณเป็นคริสเตียนแบบโลกก็คิดนะคะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา เราจำเป็นจะต้องให้พระวิญญาณเคลื่อนไหวในเรา มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราให้เราที่จะให้พระวิญญาณทรงนำ เราอย่าให้ชีวิตของเราไปเคลื่อนนะโดยที่ มีคนมีปัญหามีบาปมาหยุดการเติบโตของเรา มาทำให้เราล้มลงมาทำให้เราหมดความสามารถในการไปต่อกับพระเจ้า เศรษฐกิจก็ไม่มีอิทธิพลเพราะว่าอะไรพระเจ้าเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีกับเราได้ เพราะฉะนั้นขออย่างเดียวข้อคิดนะคะอย่าเป็นคริสเตียนชาวโลกอย่าเป็นคริสเตียนแบบโลกอย่าเป็นแต่อุ่นๆไม่ใช่ว่าอะไรที่เข้ามาในชีวิตของเราเราก็ตามหมดเราก็ไปหมด มีค่านิยมแบบโลก แล้วเราจะไปโตได้ยังไง ขอพระเจ้าช่วยเราเวลาหมดหมดเวลาต้องขออำลาวันนั้นก็หนุนจิตชูใจว่าอย่าหยุดในการที่จะเติบโต อย่าให้ใครอย่าให้มนุษย์คนไหน ทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลมาหยุดความเติบโตของเรา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เราจะตกที่นั่งลำบากเราจะเป็นคริสเตียนที่เป็นเกลือที่ถูกเหยียบย่ำเพราะมันหมดรสเค็มเป็นความสว่างแต่ถูกถังครอบ คริสเตียนที่เชื่อด้วยหัวใจกับคริสเตียนที่ใช้ความคิดมันแตกต่างพวกที่ใช้ความคิดนี่ก็คือไปไม่รอด แต่หัวใจของเราที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าเราจะไปต่อได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับคนนั้นพระวิญญาณจะช่วยเหลือท่านนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะอวยพรถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อข้าพระองค์สอนพระวจนะตรงไปตรงมาคือการเปิดโปงมารนั่นเอง มารที่อยู่กับใครจะอยู่ไม่ได้ มันจะออกจากคนนั้นและคนนั้นจะรับการปลดปล่อย นี่คือวิธีที่ต่อสู้ต่อต้านบาปหรือต่อต้านผีที่อยู่ในคนหรือต่อต้านวิญญาณของโลกที่อยู่ในคริสเตียนเขาจะไม่เป็นแต่อุ่นๆแต่เขาจะเป็นคนที่จริงใจต่อพระเจ้าเมื่อเขาจริงใจต่อพระเจ้าพระเจ้าจะจริงใจกับเขา พระเจ้าจะปกป้อง เขาจะลุยข้ามน้ำน้ำไม่ท่วมเขาจะลุยข้ามไฟไฟไม่ไหม้ พระเจ้าสถิตอยู่กับเขาเขาจะเป็นเหมือนดาเนียล เขาจะทะลุทะลวงเขาจะครอบครอง และเขาจะมีวิญญาณของโยเซฟ พงเจ้าค่ะไม่ว่าเขาจะเจออะไรก็แล้วแต่แต่เขาสัตย์ซื่อกับพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า เขาก็จะครอบครองอยู่ดี ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่มีจิตใจที่รักพระเจ้าและจริงใจต่อพระเจ้าให้เขาสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำให้เขาที่จะโอ้ให้เกียรติพระเจ้าเสมอยำเกรงพระเจ้าสัตย์ซื่อซื่อสัตย์แม้จะถูกกล่าวโทษกล่าวหากล่าวร้ายแต่พระเจ้ารู้หัวใจของเขา ขอให้เขารักพระเยซูอย่าให้เขาหลงรักโลก ขอให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของพี่น้องของข้าพงค์ช่วยพวกเราช่วยข้าพงค์ช่วยพี่น้องของข้าพงค์ ที่เราจะไปต่อโดยฤทธิเดชโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปลดปล่อยเรา เราขับวิญญาณของโลกเราขับวิญญาณชั่วร้ายนี้ออกไปวิญญาณโกรธเกลียดชิงชังคนที่ตักเตือนคนที่เขาสอนด้วยความรักด้วยความจริงใจออกไปนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า เราไม่อนุญาตให้มารซาตาน ให้พื้นที่กับมัน ตั้งแต่หัวจดปลายเท้า เรามอบคริสตจักรมอบพี่น้องชายหญิงทุกท่านไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ ขอบคุณ พระเยซูเจ้าขอบคุณ เจ้า ออัครทูตผู้เผยพี่น้องทุกนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพร
จะลูกจะลูก
ขอพระเจ้าเสริมกำลังย่อแรงจากพระเจ้า
นะคะสวัสดีในเช้านี้ค่ะ